ยินดีด้วยนะคะสำหรับพี่น้องประชาชนในกลุ่มเปราะบาง ผู้สูงอายุผู้พิการทุกๆท่านค่ะ ล่าสุดมีข่าวดีจากทางพม.เป็นของขวัญส่งท้ายปีให้กับพี่น้องประชาชน คนไทยทุกคนทั่วประเทศนะคะ อัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดเลยค่ะพม.เตรียมปรับเกณฑ์ประเมินความพิการค่ะ มอบเป็นของขวัญปีใหม่ พร้อมกับบูรณาการ 7 องค์กรคนพิการในการขับเคลื่อนนะคะ ในส่วนของโครงการนโยบายดีๆพม.ใกล้ใจใกล้คุณค่ะ ขยายการเข้าถึงสวัสดิการโดยทางกระทรวงพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์มีการผลักดันสวัสดิการเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแบบถ้วนหน้า 2 แนวทาง ซึ่งจะมีการปรับช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในกลุ่มผู้สูงอายุเพราะว่าประเทศไทยเข้าสู่สังคมสูงวัย ซึ่งจะมีระยะในการช่วยเหลือทั้งหมด 2 แนวทางก็คือระยะเร่งด่วนค่ะ โดยจะมีการของงบจัดสรรงบกลางนะคะ ในการจัดสนับสนุนรายจ่ายประจำปี พ.ศ. 2569 และมีการผลักดันในการขอรับค่ะการจัดสรรงบประมาณตามกระบวนการปกติ โดยเสนอให้ทางครม.นะคะ พิจารณาเห็นชอบในหลักเกณฑ์ปรับสวัสดิการเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเป็น 1,000 บาทถ้วนหน้า และจะมีการแจ้งเสนอมติครม.ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการในการจัดสรรตามคำของบประมาณรายจ่ายประจำปีในลำดับต่อไป ก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับผู้สูงอายุนะคะ รอติดตามรัฐบาลใหม่ค่ะ รัฐบาลอนุทินชาญวีรกูลจะสามารถทำได้ไหมบำนาญถ้วนหน้า 1,000 บาทค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นันนำมาฝากคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ